สวัสดีครับ
อืม
ผมตอนนี้อยู่ที่สวนชัดเจนคนปากช่องนะฮะเป็นสวนทุเรียนที่ปลูกทองหลางไว้เป็นพืชพี่เลี้ยงเนี่ย ก็ ผมสนใจเรื่องว่าไอ้ทุเรียนจะอยู่กับไอ้ ทองหลางกันยังไงแล้วอยู่แล้วมันมีประโยชน์ยังไงเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกับคุณชัดเจนที่สวนเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนต้นแรกในชีวิตที่ผมปลูกครับ เป็นทุเรียนต้นแรกของสวนนี้ด้วยปลูกเมื่อวันที่ 12 สิงหาปี 59 เวลา 18:19 น.
โอ้โหจดไว้เลย
ผมถวายพระพรเสร็จปุ๊บผมก็พาแม่บ้านมาปลูก
โอ้
ครับ
ปลูกเพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศล
ปลูกเวลา ใช่ครับแล้ว เราก็จะตั้งใจว่าวันแม่
อืม
เราคิดว่าวันนั้นคือวันแม่
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับแม่
ครับ
แล้วเป็นต้นทุเรียนเสี่ยงทายครับ
โอ้
อืม
ถ้าต้นนี้รอด เราก็จะปลูกเพิ่ม ผลปรากฏว่าต้นนี้ผ่านไปครับเมื่อก่อนไม่มีระบบน้ำใช้สายยางจากโอ่งนั่นแหละครับที่มีโอ่งน้ำฝนนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับใช้สายยางดูดน้ำฝนนั่นนะครับมาลด
อืม
ตัวนี้แล้วผลปรากฏว่าผ่านไป1 เดือนเขารอดแตกใบอ่อน
ครับ
เราก็เลยปลูกเพิ่มหลายๆต้นหลายๆต้นในแปลงหน้าบ้านนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นนี้ก็คือเป็นต้นแรก ปีที่แล้วเขาให้ผลผลิต89ลูกครับ ต้นนี้ครับ89ลูก
เป็นเพราะว่าเป็นทุเรียนต้นเสี่ยงทาย
ครับ
เลยดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่า
เป็นพิเศษ
พิเศษเลย
ครับเป็นพิเศษเลย
ทรงสวยมากเลย
ตัวนี้เป็นต้นที่เรา ที่เป็นตัวชี้วัดว่าเราจะไปต่อในเรื่องนี้หรือไม่
ตอนนั้นเจอทองหลางหรือยัง
ทองหลางมาแล้ว
มาแล้ว
คือพอปลูกตัวนี้เสร็จปุ๊บก็เอาทองหลางมาปลูก
พร้อมกัน
พร้อมกันครับ
โอ้
ทองหลางปลูกปี59ครับ
59เหมือนกัน
ครับพร้อมกันครับเดิมทีตรงนี้มีต้นทองหลางคู่กับมะนาวอยู่
ครับ
ครับ
อืม
คู่กับมะนาวอยู่ครับแล้วเราก็ตัดต้นทองหลางออกแล้วก็รากเขาก็จะอยู่ตรงนี้
โอ้
ครับแล้วก็เลยเอามะนาวไว้นะครับ
นี่เรา เรียกว่า ทฤษฎีของเราเนี่ยจะต่างกับทางจันทบุรี
ครับ
จันทบุรีเดี๋ยวนี้กำลังนิยมทำโคกนะ
ครับ
อันนี้พื้นที่ราบเลยเราไม่มีปัญหาน้ำท่วมขัง
ไม่มีครับ
เพราะ
เพราะว่า ระบบรากของทุเรียนแล้วก็โซนตรงเราเนี่ยครับโซนที่แปลงที่เราอยู่เนี่ยครับทองหลางต้นนั้นนะครับ รากเขาไปไกลมาก
ฝนตกหนักๆก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วมครับ ประมาณ1 ชั่วโมงแห้ง
ชั่วโมงเดียวแห้งเลย
แห้งเลยครับ
โอ้
มันหินนะเหมือนหิน
แห้งเลยครับ ครับ อันนี้
ดินเหมือนหิน
ครับดินเป็นหินแล้วก็มีไส้เดือน
มีไส้เดือนเยอะเลย
เยอะมากครับเนี่ยเป็นขุยไส้เดือนทั้งนั้นเลยครับ
อืม
นี่จะเป็นขุยขี้ไส้เดือนทั้งนั้นเลยครับ นี่ ครับ เป็นขี้ไส้เดือนทั้งนั้นเลยครับ
อืม
ที่
นี่ฮะ
มี
แล้วเราไม่มีการคาดโคนออกครับ ใบทุเรียนใบทองหลางก็จะหมักหมมอยู่ทางนี้
ใบ อยู่ตรงนี้
อยู่ทั้งหมดเลยครับ
อืม
อยู่โคนต้น
กิ่งไม้กิ่งทุเรียนที่เราแต่งกิ่งเราก็เก็บสะสมไว้ตรงนี้ หมักให้เป็นปุ๋ย ครับ
อันนี้ที่ว่าฝนตกลงมาแล้วน้ำไม่ท่วมขังในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ยกโคกเพื่อจะระบายน้ำ
ครับ
เป็นเพราะ คุณทองหลางช่วยดูดน้ำไป
ส่วนหนึ่ง ครับแล้วก็ระบบราก
เขา ที่ผมทราบมาว่าเขากินน้ำจุมาก
ครับ
แล้วน้ำท่วมเท่าไหร่ก็ไม่ตาย
นั่นแหละครับคือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะ
ใช้พื้นราบ
ใช้พืชราบได้
ปลูกได้ไม่ต้องยกโคก
โดยไม่ต้องยกโคก
อืม
ที่อื่นร่วงนะครับ
ครับ
อากาศแบบนี้ที่อื่นดอกทุเรียนร่วงหมดเลย
ครับ
นี่ผมยังมองไม่เห็นเลย
ดูตรงแล้วครับต้นนู้นครับต้นนี้ก็ดอกกำลังออกครับ
ไม่เห็นเลย
ครับ อันนี้เราไม่ใช้สารแพ็คโคนะครับเราให้การชักนำดอกธรรมชาติ ครับ
อืมน้ำก็สวย
เราไม่ใช้สารแพ็คโคในการที่ชักนำเปิดตาดอกครับเราให้ความเป็นธรรมชาติของเขาครับ
อืม ค่ะ
การออกดอกก็คือ ที่สำคัญก็คือว่าเราจะรู้ว่าทุเรียนเราจะออกดอกเดือนไหนเมื่อไหร่ นะครับ ดูต้นทองหลางเป็นเกณฑ์ครับถ้าทองหลางออกดอกเมื่อไหร่ ครับ
โอ
ทุเรียนเราก็จะเริ่มออกดอกตอนนั้น
้
ใช้
ออก
ครับ
ทองหลางเป็นพืชพยากรณ์
พร้อมๆกัน
ใช่ครับเป็นพืชพยากรณ์
ด้วย
อ๋อค่ะ
ครับ
โอ้
ปีนี้ที่สวนอื่นเขาใช้การชักนำตาดอกด้วยการใช้สารครับ แม่บ้านถามว่าทำไมทุเรียนเราไม่ออกดอกสักทีปกติเราออกดอกแล้วนะครับ
อืม
เราก็บอกว่าให้คนในบ้านดูว่า ถ้าทองหลางยังไม่ออกดอกแสดงว่าทุเรียนเรายังไม่ออก
โอ้
พอทองหลางออกดอกปั๊บมาสังเกตได้ครับตอนนี้ทุเรียนเราออกดอกแล้วครับตาดอกเริ่มขยับแล้วก็มีช่อดอกนะครับ
ค่ะ
ครับช่อดอกขึ้นนะเต็มหมดเลยครับข้างบนโน้น
สงสัยทุเรียนไอ้ทองหลางจะสร้างฮอร์โมนมาให้
อืมค่ะ
ด้านโน้น
ทุเรียนหรือเปล่า
มืดอืม
ครับ
อัศจรรย์มากเลย
ครับเราใช้เป็นการตัวชี้วัดแบบนี้ครับ
เนาะ โอ้
สุดยอดมาก
นะฮะ
เรียกว่าเป็น
นะครับ ช่อดอกเต็มมาครับบนนะ
นักสังเกตเนาะ
ไหนอ๋อนู่น
ครับผมนะครับช่อดอกออกเต็มเลยฮะ
ค่ะ
โอ้ขึ้นไป
เราใช้การชักนำ โดยธรรมชาติเลยครับ
อืม
มีการโสกน้ำนิดหน่อยครับ5 วัน 6 วัน
อืม
อืม
ครับแล้วก็ให้น้ำปกติ ครับ ใช้เป็นตัวชี้วัด
ครับดีครับดีโอ้ดีครับอันนี้ใช้
ครับสังเกตดูดอกของทองหลาง
ค่ะ
ธรรมชาติ ใช้ธรรมชาติเข้ามา
<laughs> ใช้หลักการสังเกตแบบนี้มา3-4
อืม
ปีนี้แล้วครับ
ครับ
สังเกตว่าถ้าดอกทองหลางมาทุเรียนก็จะออกดอก
โอ้เยี่ยมเลยเรียกว่าไม่ปล่อยให้สิ่งต่างๆ
นี่ครับท่านคุณหมอมดูครับนี่ฮะ นี่ครับ อันนี้ถ้าไม่ตัดออกเขาจะใหญ่มาก ใหญ่ไปเรื่อยครับ
อืม
นี่ครับนี่ครับต้นดั้งเดิมเลยครับเราปลูกคู่กับทุเรียนสมัยก่อนแบบนี้
นั่นดอกเต็มเลยอืม
แล้วก็แต่งกิ่งให้เหลือกิ่งเดียว
อืม
ครับ
ค่ะ
ให้เหลือกิ่งเดียวครับแล้วก็ออกดอกเหมือนเดิมครับ
ดอกธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
ทุเรียนต้นนี้เนื่องจากว่าในถุงนะครับมันมีต้นแซมมาด้วย <laughs> ตอนซื้อมา
อ๋อก็เลยโผล่ขึ้นมาอีกกิ่งหนึ่ง
ก็เลยปลูกก็เลยโผล่ขึ้นมาครับก็เลยปล่อยเขาไว้
ได้อีกอันเลยอืม
ได้อันหนึ่งครับ
อืมค่ะ
ครับ นี่ครับ
อืม
คู่กับต้นทองหลาง แล้วเวลาเขาปลูกแล้วครับเนี่ยเขาจะเป็นเนี่ยครับเขาจะย่อยสลายง่ายครับใบเนี่ยเปลือกนี่ครับจะย่อยไปเรื่อย
ถูกง่ายถูกง่าย
ปลูกง่ายครับไม่ต้องกลัวครับ
ถูก ถูกง่าย อย่าไปถูกดอกเขานะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรต้น
ถ้าแทนที่เราจะปลูกก้ามปูเราก็ปลูกทองหลางแทน
เออก้ามปูก็ดีอยู่ส่วนหนึ่งครับ
ครับ
ก็
แต่ว่าถ้าเดียวๆเนาะ
เดียว
ถ้าเดียวๆก้ามปูครับผมก็แนะนำว่าได้แต่ว่าถ้าเรามีพืชผสมผสานเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเหมาะกว่า เพราะก้ามปูนี่เขาจะบีบ จะทำให้
คืออะไรอยู่ใต้ต้นอยู่กับเขาไม่ได้เลย
ไม่ได้ ผมยังไม่ได้เพาะพริกไทยขึ้นนะ
หญ้ายังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ได้ทำพริกไทยขึ้นอีกโครงการอยู่ครับว่าถ้าทองหลางครบ800 ถึง 900 ต้นผมจะเพาะพริกไทยผมมีพันธุ์พริกไทย ที่มีอยู่ผมจะเพาะพริกไทยขึ้นต้นทองหลาง
ได้เงินอีก
ครับ ที่สังเกตก็คือว่าเราเอาต้นพลูมาวิ่งขึ้นต้นทองหลาง
อืม
ใบพลูเราใหญ่มาก
อืม
โน่นนะฮะต้นที่รถจอดตรงนั้นนะ
อืม
ไม่ร้อนด้วยนะเกาะ
เดี๋ยวไปดูไม่ร้อนครับ
ยิ่งมีหนามเนี่ยนะ
ใบพลูใหญ่มากครับ ใบพลูทานหมากนะฮะ
ครับ
ใหญ่มาก
เห็นอยู่เมื่อกี้น้องนึกว่าต้นพริกไทย
<laughs> ไม่ใช่ครับ
<chuckles> เห็นใบ
ยังมีอีกโครงการหนึ่งครับที่จะทำเนี่ยสังเกตให้เนี่ยดูดีครับเนี่ยระบบนิเวศในดินดีมาก
ดี
อืม
เนี่ยครับไส้เดือนทั้งนั้นเลยนะครับนี่
เหรอคะ
เนี่ยครับขุยไส้เดือนนะครับขี้ไส้เดือนนะนี่
เหรออืม
เออเนี่ย
ขี้ไส้เดือนนะครับนี่
อุ๊ยใช่ๆมันเป็นก้อนๆเลย
ที่ไส้เดือน
ใช่
เหมือนเขาพรวน
เนี่ยปุ๋ยไส้เดือน
ครับเนี่ย
ดิน
ใช่นี่รากครับนี่
ค่ะ อืมนี่รากไหนคะรากทุเรียน
แล้ว รากทุเรียนครับ
รากทุเรียนรากทุเรียน
นี่เหรอคะอันนี้เหรอคะ
รากทุเรียนครับครับเนี่ยรากทุเรียนมา
อืม
เนี่ยครับ นี่ครับ
ค่ะลอยหน้า
เนี่ยครับเราวางไว้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ราก นี่
เป็นก้อน
ใช่ครับนี่เป็น
ไส้เดือน
ไส้มูลไส้เดือนนั่นแหละครับ
ค่ะ
เป็นที่อยู่อาศัยของไส้เดือนดีมากเลยส่วนนี้จะมีน้อยหน่านะครับเป็นน้อยหน่าพันธุ์โบราณนะครับแล้วก็มีกิ่งพันธุ์ทุเรียนแล้วก็กิ่งพันธุ์ทองหลางน้ำ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ที่เพาะเม็ดเกิดจากการเพาะเม็ดแล้วก็ให้ผลผลิตที่ปากช่องนี้นะครับเขาโตที่ปากช่องแล้วก็มีเมล็ดแล้วเราก็เพาะกิ่งกล้าพันธุ์
ค่ะ
ที่ปากช่องนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็มี
เงาะด้วยไหม
นอกจาก มีเงาะครับมีเงาะแล้วก็
ค่ะ
มีกล้วยที่สำคัญก็คือกล้วยไข่กับกล้วยหอม นะครับ
อืมค่ะ
กล้วยไข่นี่เป็นอะไรที่เป็นสตอรี่ของสวนเราครับก็คือหนึ่งเป็นกล้วยไข่ที่เราเอา
เหรอคะอืม
ต้นกล้ามาจากกำแพงเพชร มาปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงร่วมกับทองหลางแล้วก็ทุเรียนนะครับ
อืม
ผลปรากฏว่ากล้วยไข่ของเราเราสามารถ พัฒนาสายพันธุ์ก็คือหนึ่ง ความกลมความใหญ่นะครับถ้าเป็นกำแพงเพชร ลูกจะเล็กๆลูกเล็กแต่ของเราลูกจะใหญ่
ลูกเล็ก ครับ
อืมค่ะ
นะครับรสชาติจะหวานนำ ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของแปลงเรา
อืม ค่ะ
นอกจากทองหลางเป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วก็จะมีกล้วยไข่แต่หลักๆทุกวันนี้เราจะใช้ทองหลางเป็นพืชพี่เลี้ยงเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าระบบรากของทองหลางเนี่ยเขาเกื้อกูลกับทุเรียนมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ที่ท่านยืนก็คือเป็นชื่อสวนทุเรียนนายชัดเจนนะครับ อยู่ที่หมู่ที่
ค่ะ
4 ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ค่ะ
ปักหมุดมาได้เลยครับ ใน Google Map ก็พิมพ์คำว่าสวนทุเรียนนายชัดเจน
ค่ะ ค่ะเบอร์โทร LINE
0898155482
ค่ะ
ก็อยาก
ยินดีต้อนรับ
ค่ะ
จะแนะนำเพื่อนๆนะครับใน เพจว่าถ้าจะมาเที่ยวสวนนี้เนี่ยถ้าหวังมาศึกษาเรื่อง ทองหลางแล้วก็จะไม่ผิดหวังเลย เพราะสามารถจะพิสูจน์ได้ว่า ระบบรากของทุเรียนเนี่ยเขาจะเกื้อกูลทำงานร่วมกันอย่างที่เราบอกว่ามันกินน้ำจุทองหลางมันกินน้ำจุเวลาฝนตกลงมาเนี่ยแป๊บเดียวทองหลางก็ดูดน้ำขึ้นไปไว้ที่ต้น พอเวลายามแล้งเนี่ยต้นทองหลางก็จะคายน้ำออกมาทางใบ
อืม
เท่ากับว่าทุกคนที่ปลูกทองหลางเนี่ยไม่จำเป็นต้องติดสปริงเกอร์ overhead อะไรไปเพิ่มความชื้นสัมผัส ต้นทองหลางนี่เขาจัดการให้เรียบร้อยเลย นะอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไม
ค่ะ
ทองหลางถึงทำให้ทุเรียนที่ปากช่องของคุณชัดเจนเนี่ย ถ้าหลับตากินก็จะนึกไม่ได้เลยว่านี่เป็นมาจากนนท์แท้ๆหรือมาจากปากช่องนะ
แตกต่าง
แล้วก็ ไม่ใช่พูดเฉยๆท้าทายด้วย
ครับ
เดือนกรกฎามีผลผลิตออกมาแล้วเรามาชิมกันเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่ปากช่องโดยเฉพาะทุเรียนที่ปากช่องจะให้ผลผลิตก็คือ หลังวันที่ 15 กรกฎาคมไปลากยาวไปจนถึงสิงหา
อืม
ปีนี้น่าจะไปจนถึงปลายสิงหาครับ
อืม อ๋อ
เพราะว่าทุเรียนให้ผลผลิตก็คือออกดอกล่า เนื่องจากสภาพอากาศที่สวิงไปสวิงมาก็คือ
2 เดือน
ปรับไปปรับมาครับ